สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมครับช่องบอเบียดัมซิ่งครับ หลังจากที่เราติดเทอร์โบเสร็จนะครับข้าม ท่ามกลางสายฝนเลยพี่น้องเอ้ยนี่โอ้ เละตุ้มเป๊ะเลยครับนี่ เสร็จเรียบร้อยครับ ท่อเลสทั้งใบนะครับแต่ก็มีรั่วบ้างเดี๋ยวค่อยมาเก็บงานอีกทีนะครับเพราะว่าเรายังไม่ใส่ปลายเนาะ ปลายช่างเจสั่งมาให้อยู่ครับก็เลย ต่อไว้ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะใส่แฝด3ตรงนี้นะครับ ใส่ แฝด3ตรงนี้แล้วก็ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราพิจารณาก่อนนะครับพิจารณาก่อน ครับแต่ว่าโดยรวมคือผมอยากได้แฝด3นะครับ ก็เลยเอาแค่นี้ก่อนนะครับนะนี่ เสร็จครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีงานต่อเดี๋ยววันนี้เราก็ต้องเอารถกลับนะไป เดินทางกันเลยพี่น้อง ไม่ต้องคุยเยอะครับ เสียเวลา นี่โอ้ แดดโอ้ไอฝนแรงจัดครับช่วงนี้ ว่ะเดี๋ยวลองไป เสียงก็ยังไม่ได้ฟังหรอก FC เพราะว่าฝนตกครับมันนี่ เงียบเลยครับเพราะว่าเสียงมันออกท้ายนะครับ ว้า ป่ะ โอ้ ตามมาเจอรถคนดังครับ นี่ รถใครเอ่ย รถดัมซิ่งดินด่วน <laughs> โอ้พี่น้องเลยป่ะ ตามตูดลูกพี่ครับ ติดไฟแดงครับโอ้ไฟแดงนานมากเลยช่วงเย็นนี่ ไป โอ้ย โดนเติบพี่น้องเลย ถ้าวิ่งธรรมดาบูทก็ไม่เท่าไหร่นะครับอยู่ที่ประมาณ 3-4 ปอนด์นะครับผม แต่ถ้าเรากดหน่อยก็10 15นั่นแหละ แต่ถ้าเยอะหน่อยก็20ครับประมาณนี้ครับเพราะว่าตั้งไว้เกตไว้ที่20 ปอนด์ครับ20 ปอนด์ก็ไว้เกตตัดแล้วนะครับผม ฝนตกครับพี่น้องโอ้ยเลยไม่ได้รีวิวให้ดูแบบชัดเต็มนะครับแต่ว่า นี่ก็ถือว่า วิ่งดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ วิ่งออกดีนะครับแล้วก็ไม่มีควันด้วยนะครับ มีแค่ตอนบูท ไม่ขึ้นนะครับตอนบูทยังไม่มาพอบูทมาแล้วก็คือไม่มีควันเลย ถือว่าใช้ได้นะครับผม แต่เราก็ต้องลองรถหนักอีกทีนะทุกคน ต้องลองรถหนักอีกที โอ้ไฟแดงสุดท้ายครับ บูทก็ขึ้นดีนะครับผม ถือว่าวิ่งดีพอสมควรครับก็ถูกใจนะครับ ถูกใจอยู่ เสียอย่างเดียวคือมันไม่มีปลายท่อครับมันเลยมองไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาทำครับช่างเจสั่งมาให้อยู่ครับ ใส่เป็น ของฮะนะครับของฮะนะทุกคน83 4 นิ้วนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับก็ต้องรอดู ตอนทำอีกทีนะเพราะว่าผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ มัวแต่ ลอง ตัว3 นิ้วกับ3 นิ้วครึ่งมันเป็นของเครื่องธรรมดาน่ะมันก็เลยดังไม่เพราะเท่าไหร่นะครับ แต่อยากลองเป็นของเทอร์โบนะครับ มันจะประมาณไหนเนาะทุกคนเนาะ นะครับเพราะว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ครับทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้นะครับ นี่ อันนี้ถ้าวิ่งธรรมดาบูทก็อยู่ที่5 ปอนด์นะครับแต่ถ้ากดหน่อยก็เนี่ยมันจะขึ้นไปเลยครับเนี่ย20นู่นแหละครับเห็นไหม ถ้ากดก็จะขึ้นประมาณ20นะครับ แต่ก็ถือว่าวิ่งดีนะครับ มันจะหมดน้ำมันเพราะว่ายกคันเร่งฟังเสียงนี่แหละทุกคน <laughs> รถกินน้ำมันกว่าเดิมแน่นอนครับ 100% นะครับผม ใครว่าติดเทอร์โบแล้วประหยัดนี่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่กินน้ำมันครับเพราะว่าเราเหยียบฟังเสียงเนาะ <laughs> โอ้มาตรฐานครับนี่ ก็ใจมันรักเนาะครับเนาะ คือว่าแหละก็เราชอบอะไรก็ จัดเลยครับ ชีวิตเรามันสั้นครับ อยากทำอะไรก็รีบทำครับ อยากมีอะไรก็รีบมีอยากสร้างอะไรก็รีบสร้างครับเดี๋ยว อีกไม่นานก็แก่ตายแล้วครับอู้น้ำจะท่วมประโคนชัยแล้วนี่ดูอ่ะ อู้ตกแป๊บเดียวเอง FC ดูอ่ะอู้น้ำมาดิ มันล้นหรือเปล่าเนี่ยมาแบบเต็มที่เลยเด้อ ป๊าดนี่ น้ำล้นครับนี่ แหมเป็นครั้งแรกเลยนะครับนี่ประโคนชัยนี่ สุดจัดเลยครับ ชาวนาแห้งแล้งมาเป็นเดือนนะครับ เพิ่งมาตกรอบนี้นี่2 วันนี่ น้ำไหลท่วมเต็มเลยดูอ่ะอู้ แบบสี่แม่มันเป็นตะเด็กเกี่ยวเขาแน่เนาะ คืออยู่แบบนี้ อู้ดูน้ำเต็มข้างทางเลยครับ สุดยอดมากครับ นี่ดังประมาณนี้นะครับ ท่อมันออกท้ายทุกคนมันก็เลยเสียง ข้างหน้าไม่เท่าไหร่นะแต่ฝั่งท้ายเนี่ยโหแน่นแน่นหัวใจเลย ได้การอยู่ครับเสียงได้การอยู่ นี่แหละก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จอยู่นะครับเรื่องบูทก็ขึ้นดีแล้วก็ อัตราการวิ่งสับเกียร์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แรงพอสมควรอยู่นะครับรถก็ปั๊ม แต่งนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยไม่ถือว่าเยอะนะครับควันก็ไม่ค่อยมีนะครับผม นะทุกท่านก็ ลองพิจารณาดูครับ FC มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับเพราะว่าผม รับฟังทุกปัญหานะครับผม สิ่งไหนดีก็เล่าสู่กันฟังครับสิ่งไหนไม่ดีเราก็ไม่ต้องทำนะครับผมอ่ะโอเคพี่น้องพร้อมปากคอครับเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ลำลาทุกท่านไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ